ใครเนาะรองเท้าสี โอ้โหโอ้โหโอ้โหเต้นด้วยนะ ทุกคน โอ้โหเต้นด้วย หามาทักทายพ่อก็ได้ โอ้มีทางลัดขึ้นไปด้วยนี่เห็นไหมเราดูในแมป ใช่ไหมลูก อ๋อสวยมาก โอเค
น่าเกลียดมาก
พี่เจนนี่แต่งงานกับใครก็อยู่กับใครไม่ได้
เจ้านั่น
แม่เที่ยวอ่ะ
ก็พวก อุ้ยแม่มันจะหลุดแล้วนะ
แม่ไม่ balance
ยก น่ากลัวมาตกเขาอ่ะ
ย้อนวัยเด็กอีกรอบหนึ่งนะนี่นะ แต่รู้สึกว่าน้ำหนักแม่จะเพิ่มขึ้น
ช่วยแกด้วยพ่อ กลัวหมดแล้ว
สนุกไหม
ไม่เลยลอยอยู่คนเดียว
หนาวเหรอลูก
หนาวใช่ไหมลูก
เผ็ดค่ะ
อุ้ยเผ็ดแล้วลูก ก็นึกว่าหนาวนะทุกคนดูสิครับผม
ใช่ก็คิดว่าเผ็ด
โอ้โหเป็นครั้งแรกที่เราได้กิน
กูคิดว่าเผ็ด
การ เขาเรียกอะไรนะแม่ย่างเนยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยลูกสาวนะครับมีความสุขมากเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาทรายนะครับทุกคน
เขาค้อจ้ะ
โอ้โหคุณแม่แก่ให้เลยตอนนี้ก็ทวายไลท์แล้วครับ ทวายไลท์ลงมาแสงกำลังงาม
น้องคะ ขอเนยเพิ่มหน่อยนะคะ จ้ะ
กำลังถ่ายคลิปพอดีเลยนะครับผม
ขอโทษ
อ๋อข้าวผัดปูมาเอ้ยไม่ใช่
อ๋อโอเคโอเค
ข้าวผัดกุ้งมา
โอเคครับอันนี้คือเราสั่งเพิ่มนะครับโอ้โห โอเคต้องรับผิดชอบนะลูก
ไม่
ห่อกินพรุ่งนี้เช้าด้วยเลย <laughs>
เดี๋ยวเก็บจานที่หมดแล้วให้นะ
พี่ โอเคครับ พี่เขาบอกว่ากินพอดี3 คนพี่บอก
โอ้
ถ้าทานไม่หมดก็เอากลับไปที่ห้อง
<laughs> ได้ครับเดี๋ยวรอลุ้นครับยังไงลูก ยังเหลือยำอีกนะลูกยำทะเลอีกนะ
โอ๊ยจะบ้า
จะบ้าตายแล้วทุกคนครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เขาทราย
เขาค้อ
อุ้ยหนูเกิดเขาคอเขาทรายเลยลูก ไม่เกิดทันเนาะโอ้โหเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ย่างเนยย่างเนยไปทำหมดแล้วตอนนี้เรามีข้าวผัดปูมาแล้วทุกคน ครับอุ้ยอันนั้นมีเสือดาวด้วยอุ้ยให้ดูนิดเดียวพอ
อุ๊ย อุ๊ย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 
เสือดาวเสือดาว อันนี้คือเป๊ปซ่านะครับ
อันนี้
เป๊ปซี่
เราดูบรรยากาศครับอันนี้ที่พักเราจะอยู่โซนนี้นะครับ นี่ครับดูดาวบนดินครับอากาศตอนนี้น่าจะ19องศาละ
อ่ะลงแล้ว
19-18 องศา เป็นไงวันนี้ลูก one day trip เราวันนี้เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก
one day trip อร่อยมาก
อร่อยมาก
ทำไมจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดขนาดนั้นลูก
วันเดย์ทริปนะลูก วันเดย์ทริป
ดู
โอเคโอเคโอเค
วันเดย์ทริปเราต้องกลับ
อะไรฮะพรุ่งนี้ก็ two day trip ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้เรื่องอีกนะ โอเค <laughs> หัวเราะอย่างมีความสุขนะครับน้องหนู
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ At tree resort เขาค้อนะคะ ตอนนี้หนาวมาก ไม่รู้ว่าตอนนี้กี่องศา น่าจะประมาณ 17-18 องศานะคะ 14 องศาเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูหมอกกันนะคะ ว่ามันจะมีหมอกอย่างที่พ่ออ้ำต้องการหรือเปล่า อุ๊ย ทุกคนมีหมอก มีหมอก นี่แล้วก็มีแม่บุ๋มด้วยนะคะ อุ๊ย
สวยเลยสวยเลย
แม่ หมอกคือตรงอยู่อ่างรัตนัยใช่ไหม หนาวมาก ถ้าสมมติไม่มีอันนี้หนูก็จะไม่ ถ้าไม่มีอันนี้หนูจะตุยเย่ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย